ล่าสุดนักร้องรุ่นใหญ่ทนไม่ไหวต้องออกมาแสดงความเห็นระหว่างตั๊กแตนและจ๊ะ มนต์สิทธิ์โผล่เฟซบุ๊กตั๊กแตนชลดาไม่นึกจะทิ้งท้ายประโยคนี้กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าร้อนแรงของวงการ เมื่อสองสาวลูกทุ่ง ไล่เดือดว่ากันไปว่ากันมาจนทัวร์ ลงไปถล่มด่าทั้งคู่จนจ๊ะประกาศแตกหักไม่ขอยกมือไหว้จากนั้นตั๊กแตนออกมาไลฟ์สดสวนก่อนตั้งสติได้และขอโทษไปยังเอมิทวัฒน์เพียงคนเดียว โดยตั๊กแตนนั้นโพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อคืนแตนแทบไม่ได้นอนเลยกดย้อนดูไลฟ์สดของตัวเองอ่านความคิดเห็นของแฟนคลับรวมถึงคนที่ผ่านเข้ามาดูไลฟ์แล้วแตนรู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากๆมันก็จริงอย่างคนเขาว่าแหละ แตนใช้อารมณ์มากเกินไป วันนี้แตนเลยอยากมาขอโทษเอมที่ไปคิดเองว่าน้องด่าแตนทั้งๆที่ถ้าไม่มีปัญหาก็ควรจะถามน้องตรงๆแตนเสียใจที่ทำให้คุณย่าเอมร้องไห้ แตนเพิ่งรู้ว่าเอมเป็นแฟนเพลงแตนและร้องเพลงแตนบ่อยๆเรื่องมันจะไม่ลุกลามใหญ่โตถ้าแตนเลือกที่จะลดอารมณ์ตัวเองและโทรคุยกันตรงๆ ตั้งแต่แรกแตนย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้แต่แตนจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต วันนี้แตนได้โทรคุยและขอโทษเอมเป็นการส่วนตัวแล้วน้องน่ารักมากรับฟังและเข้าใจแตนทุกอย่างแตนจึงอยากจะขอโทษเอมและขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ผิดหวังค่ะจากใจตั๊กแตนชลดาและล่าสุดนักร้องรุ่นใหญ่วงการเพลงลูกทุ่งอีกคนอย่างมนต์สิทธิ์ คำสร้อย นั้นก็ทนไม่ไหว โพสต์กลางเฟซบุ๊กตั๊กแตนชลดา กับรุ่นน้องจ๊ะนงผณี โดยได้คอมเมนต์ว่ารักกันว่าเถิด คน ลูกทุ่งกันเธอและเขาก็เบอร์หนึ่งพอๆกันไม่มีใครเหนือใครครับเก่งความสามารถกับเก่งการร้องเพลงก็พอกัน อยากให้น้องทั้งสองหันหน้าคุยกันจะจบแบบแฮปปี้แฟนเพลงก็จะยิ่งรักทั้งคู่มากขึ้นนะครับ